มาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
วันนี้อาจารย์ต้องขนอะไรมาแฮกให้คุณผู้ชมดูกันครับ
ครับ เช่นเคยครับ ก็คงมาแนวมัลแวร์เหมือนเดิม
มัลแวร์
อ่าแต่มัลแวร์ตัวนี้ปกติคุณท็อปคุณนิ้งได้ยินพวกไวรัสมัลแวร์แล้วมีอยู่เทปหนึ่งดังมาก
Malware
ransomware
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 ransomware เราดังมาก
ครับ
แต่อันเนี้ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เขาเรียกว่ามันเป็น Logic Bomb
ฮะบอม
Logic Bomb เกี่ยวอะไรกับ
Logic Bomb
เลยเหรอ
ระเบิดหรือเปล่าคะ
Bomb ตุ้ม ก็คือ Logic Bomb เนี่ยคือมันจะตุ้ม ก็แต่เมื่อมันตั้ง logic ของมันไว้ว่ามันจะตุ้มเมื่อไหร่
ตั้งเวลาไว้ว่าจะตู้มเมื่อไหร่
ใช่ ถ้าตั้งเวลาเรียก time bomb
ค่ะ
แต่มันอาจจะเป็นตามเงื่อนไขอะไรบางอย่างครับ
ชักอยากเห็นแล้วสิคะงั้นเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงแรกของเรานะคะช่วง Hacking กันเลยดีกว่าค่ะ
อาการจะออกมาเป็นยังไงครับอาจารย์ครับสำหรับคนที่เจอเจ้า Logic Bomb นี้
ก็มันก็จะมีอาการที่อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการว่าเมื่อผ่านเงื่อนไขหนึ่งมันก็จะทำงานเลยทันที แต่ว่าเราต้องเอาเรื่องของเวลาก่อนดีไหมเนี่ยตอนนี้เวลาเท่าไหร่ภายใน สิบ วินาทีให้มันทำงาน
ครับ อืม
อะไรเงี้ยก็นับถอยหลังเลย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า แล้วก็ตุ้มเลย
ไงคะอาจารย์
อืมบ่ายสาม
อ่า
คือสิบวินาทีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับโปรแกรมของ
กว่าๆตอนนี้
อ่า
เราอะคะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะให้น้องในห้องส่งเนี่ยมาลุยกับเรา
มาทดลองกันเลย
เพราะว่า Logic Bomb แรกของโลกเนี่ยก็คือ Time Bomb
ครับ
ก็คือมันเอาตามเงื่อนไขเวลาก่อน หลังจากนั้นมันถึงมีเงื่อนไขอื่นๆตามมาในภายหลัง อ่ะงั้น
น้องๆบอกรอมานานแล้ว
ขอหน่วยกล้าตายเจอกับระเบิดเวลาของเราสักลูกหนึ่ง
รอมานานแล้ว ดูสิว่าหน่วยกล้าตายครั้งนี้จะเป็นใคร
สักท่านหนึ่ง อืม ไม่มีอันตรายอะไรสนุกสนุกขำๆ
นะ
อ่า
ปรบมือสิ
โอ้มีผู้หญิงด้วย
ผู้กล้านี่อยู่ข้างหน้าเรานี่เองมาคุยกันก่อน
น้องๆจากคณะไอที
สาวน้อย
มาคุยกันก่อนอ๊อบเขินเลยน้องสวยฮะหน้าตาหวานหวาน
อ๋อครับผม
ชื่อฟ้าใช่ไหมครับอยู่คณะไหนครับ
พี่ท็อปเรา
ชื่อฟ้าอยู่คณะอะไรนะครับมัลติมีเดียใช่ไหมคณะวิทยาศาสตร์เทคโน
มัลติมีเดีย
อ่ะ
โอเค
ที่โพเดียมเราจะมีคอมพิวเตอร์อยู่ตัวหนึ่งนะอ่าแล้วก็เราใช้น้องเนี่ยมา
อ่ะมาอยู่นี่เลยครับมา ใจน้องทำอะไร
มาเล่นอะไรบางอย่างอืมก็คือ
ให้น้องเล่นเน็ตแน่นอนเลยเนี่ย
เราจะมาให้มี
เล่นคอมเหรอ
โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่มันจะ run ก็ต่อเมื่ออยู่ในเงื่อนไขที่เราวางไว้นะเดี๋ยวเราจะให้ทางทีมงานเราได้ได้นำเสนอตรงนี้นะแฮกเกอร์เนี่ยส่วนใหญ่เขาต้องการอะไรจากเรา
โอเค ก็ต้องการข้อมูลส่วน ตัวของเรา password user
username password อ่า ถ้าเขาเห็นหน้าจอเรานี่ซีเรียสไหม
ซีเรียสสิครับ
ซีเรียสไหมน้อง สมมติน้องเล่นอยู่ที่บ้าน
แล้วมีคนเห็นว่าเราทำอะไรอยู่
แล้วมีคนมาเอาภาพไปซีเรียสนะบางทีเปิดรูปอะไรส่วนตัวนะ
อ่าอ่ามาครับอาจารย์วชิรพงศ์มาตรงนี้
อ่า เดี๋ยวเราจะให้แฮกเกอร์เนี่ยดูดจอเนี้ย ไปไว้ที่เครื่องนู้นเลย
อาจารย์มันดูดกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับ
มันดูดกันง่ายขนาดนี้แต่ว่าเราโชว์ดูดมาโชว์มาหลายรอบแล้ว แต่
แล้วครั้งนี้จะยังไงครับ
พอเปิดโปรแกรมแล้วโดนดูดติดโทรจันติดมัลแวร์แต่ครั้งนี้จะเป็นเรื่องของเวลา ว่าตอนแรกยังไม่โดนดูด พอสักพักหนึ่งมันถึงค่อยทำงาน
อ่ะนี่น้องฟ้ากำลังเปิดเข้าโปรแกรมอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ที่หน้าจอน้องฟ้า น้องฟ้ากำลังเล่น Picture ครับกำลังไปค้นดูว่า
ครับก็ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยนะ
มีภาพอะไรอยู่ใน โน้ตบุ๊กเครื่องนี้บ้าง มีอะไรไหมครับเขาบอกใครบอกไม่มีอะไร
อันนี้คือหน้าจอน้องฟ้า
อ่า
นี่ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยแฮกเกอร์เขาจะ capture screen เนี่ยไปตามเวลาที่กำหนด
อ๋อ
ก็จะตั้งไว้ประมาณสักสิบวิ
ขณะที่น้องกำลังเล่นเนี่ยนะ Capture Screen นี่คือหมายความว่า
อ่าใช่ครับ ก็คือเอาหน้าจอนี้ไป
จับ เป็นภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอครับอาจารย์
ก็เป็นภาพนิ่งฮะ
เป็นภาพนิ่ง
เอาภาพนิ่งนะครับ
ภาพนิ่งครับครับผม
นะคะ
Capture Screen คือภาพนิ่งอ่า
ครับแล้วพอพอน้องเขาเล่นไปเรื่อยเนี่ยพอถึงเวลาที่กำหนดเนี่ยมันก็จะเอาภาพไป มันอยู่ที่ว่าจังหวะนั้นน่ะน้องเขาเปิดอะไรไว้
เปิดอะไรไปทั่วเลย อ๋อ
ตอนนี้แฮกเกอร์เป็นไงครับ
อะไรนะ พี่กับหูไม่ค่อยจะดีซะด้วยอะไรนะ
capture screen ได้ไหม ได้ละเขาบอกเขาได้ละยังไม่รู้ตัวอะไรเลยเนี่ยเขาบอกเขาได้ละ
ทำไมครับ
งั้นขอสวิชไปที่เครื่องของแฮกเกอร์เลยน้องดูพร้อมๆกันเลยว่าเครื่องแฮกเกอร์เป็นยังไง อ๋อเขามีซ้ายขวาให้ดูเลยนะ
อ๋อจอขวามือนี่คือนี่ครับเครื่องของเครื่องน้องฟ้าครับ
ว่า จอขวาคือจอของแฮกเกอร์ไอ้จอซ้ายอ่าจอขวาคือจอของน้องอ่าเมื่อกี้น้องได้เปิดภาพอะไรแมงกะพรุนป่ะ ถ้าผมก็จะไม่ผิดนะ jellyfish อ่าแมงกะพรุนทะเลอ่าแฮกเกอร์เขาอยู่จอดำเนี่ยเขาสามารถจะมองเห็นภาพที่น้องเปิดทุกๆสิบวินาที
ได้ขนาดนี้แล้วใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นเป็นไงครับเจอแบบนี้แล้ว
อ่า
เดี๋ยวให้อาจารย์ก็เฉลยหน่อยดีกว่าว่า
เออเขาใช้วิธียังไงอ่ะ
ว่ามันมันมันเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อ่าให้จ่ายโดใช่ครับ
ประกาศจะเข้าไปรันโปรแกรมอะไรยังไง
คือตัวนี้มันเป็นตัว malware เนี่ยมันจะจับเวลา สิบ วินาที แล้วก็ capture ทีละทีละ สิบวินาทีอ่าใช่ใช่ครับอันนี้คืออ่า
สิบวิแคปทีหนึ่งสิบวิแคปทีหนึ่ง
step ที่หนึ่ง
ครับ
อ่าคราวนี้ step ที่สองเนี่ยเดี๋ยว อ่าตัว malware จะทำงานต่อเมื่อเปิดโปรแกรมที่ตั้งเงื่อนไขไว้
เงื่อนไขนั้นคือเช่น
อ่าเปิดโปรแกรม
เปิดโปรแกรม
เดี๋ยวจะให้น้องไล่ step ไปตั้งแต่ step แรกนะครับ ก็น้องจะเปิดโปรแกรมไอตัว Acrobat ก่อน
อ๋อ
นะเปิดนะฮะที่ที่
คือถ้าไม่เปิดโปรแกรมมันก็ไม่ทำงาน
ไม่ทำงานพอ
อ่า
อืม
จะ
เราไปกด double click
ถ้าเราเปิดโปรแกรมที่ตั้งไว้เนี่ย
อ่ะเปิดเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ตัว malware ถึงจะทำงาน
โปรแกรมที่แฮกเกอร์ตั้งไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โปรแกรมที่แฮกเกอร์ตั้งไว้ ตอนนี้ก็คือเล่นตามปกติยังยังไม่ถึง
Windows Media
Windows Media Player เนี่ยคือคือเป็นโปรแกรมที่ตั้งไว้
ครับ
อ่าตัวตัว Logic Bomb เนี่ยเนี่ยฮะตรงเดสก์ท็อปเลย แล้วก็
วิดีโออยู่คือไอคอนด้านซ้ายมือข้างล่างนี้
อ่าใช่มี
อืม
อ่าให้ดูหน้าจอตรงนี้นี่ตรงนี้
อ่าเนี่ยถ้าถ้า
ถ้าจะดูหนังฟังเพลงเปิด เอ็ม พี สาม ก็เปิดโปรแกรมนี้ที่เราตั้งไว้ว่าถ้าเปิดโปรแกรมนี้เมื่อไหร่เนี่ยให้มัน
แต่
action
ไอ้เจ้ามาไวตัวนี้ถึงจะทำงานอาจจะสั่งการให้ทำอะไรก็ได้
ถึงจะทำงานอ่ะ ว่าแล้วเปิดเลยไหม
เปิดเลยครับ
อ่ะเปิดเลย
แล้ว
ระวังนะระวังนะผีหลอกนะ
แล้วทางเราจะเห็นอะไรไหมครับเนี่ยพอเปิดเลย
ต้องให้เขาเปิดดูก่อนอ๋อเขาบอกให้แฮกเกอร์บอกอย่าเพิ่งเปิดโปรแกรมนี้เปิดโปรแกรมอื่นก่อน ไปละ
อุ้ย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 เกิดอะไรขึ้นอะ
ไม่มีโอกาสละไม่มีโอกาสละ
อ้าว
shutdown เลย
shutdown ซะงั้น
shutdown เฉยเลยอะ
อืมเพราะเขาตั้งไว้ว่าถ้าเปิดโปรแกรม
ยังไม่ได้กด
Windows Media Player มันจะ shutdown เลย
อ๋อ
แต่ถ้าเมื่อกี้น้องเขาเปิดโปรแกรมอื่นเช่น Word Acrobat
ก็ไม่เป็นไร
มันก็ไม่เป็นไร แต่นี่เขาตัดสินใจมุ่งที่โปรแกรมนี้เพราะเขาน้องเขาเชื่อเราไง
อืมบอกให้กดก็กด
พอเปิดปุ๊บก็เครื่องก็ shutdown เลย
shutdown เลย
อ่าอ่า
โอ้โฮ เจอแบบนี้เข้าไป
ก็พอได้ไอเดียนะจอพอได้ไอเดียไหมฮะ
อ๋อได้ครับ งี้แสดงว่าต่อให้เป็นโปรแกรมอื่น ๆ เราก็สามารถตั้งได้ใช่ไหม หมายถึงว่าพวกแฮกเกอร์เขาอาจจะมาให้ตั้งเป็นไม่ใช่ Windows Media Player ก็ได้ อาจจะเป็นโปรแกรมอื่นก็ได้
ใช่ใช่สรุปสรุปโชว์ตัวนี้ก็คือสรุปเป็น ซี จี ให้ดูแล้วกัน
ค่ะ
นะว่ามันเป็นยังไงนะจะได้
อืม อะ ไปดูกระบวนการทำงานมันหน่อยซิ
อ่า
ใช่
อาขอบคุณมากครับน้องฟ้า
คือ ขอบคุณน้อง
ขอบคุณค่
ครับอ
มากเลยที่มา
ะ
า ไปบอกเพื่อนต่อนะ โอ้โฮ
เราจะเห็นแล้วว่าโปรแกรมเนี่ยมันทำงานในสองโชว์เมื่อกี้คือสองเงื่อนไข
ครับ
ค่ะ
เงื่อนไขแรกคือเมื่อเวลาผ่านไปแล้วมันค่อยท
ที่อาจารย์บอก time bomb
อืม
ำอ่า time bomb คือสิบวิมันก็
หรือเปล่าคะ
capture ทีนึงสิบวิ capture ทีนึงแต่แบบที่สองคือเมื่อเงื่อนไขมันตรงคือบอกว่าต้องเปิดโปรแกรม
อืม
Windows Media Player ถ้าน้องเขาไปตะลุยเปิดโปรแกรมอื่นเนี่ยเครื่องก็ไม่ shutdown
แล้วนอกจากการสั่งงาน shutdown มันทำอย่างอื่นได้ไหมครับอาจารย์
ได้ได้หมดเลยทุกอย่างคือตอนนี้เนี่ย Logic Bomb คืออะไรนี่นี่มันแอบอยู่นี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 ่
มัลแวร์อยู่ใน
นี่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 
อ๋อนี่ Malware
อุโมงค์นะคะ
Hidden malware มันแอบอยู่
มันแอบอยู่
เห็นนาฬิกาไหม
ค่ะ
ครับ นี่ครับ
มันทำงานตามเวลา พอเวลาถึงจุดไอตัว
อ๋อ
malware ก็โผล่จากอุโมงค์ออกมา
อืม
จัดการ bomb เครื่องอะไรต่างๆพวกนี้
อืม
นี่ก็คือเบื้องหลังการถ่ายทำก็คือเป็น logic หรือเงื่อนไขคำว่า logic คือเงื่อนไข
ครับ
ที่มัน มีกับเงื่อนไขที่ตั้งไว้ล่วงหน้าก็คือเวลาที่ตั้งไว้หรือ action ที่ตั้งไว้
ทำงานกึ่งจะไวรัส ก็ไม่ใช่ไวรัส
มันเป็นมันเป็นมัลแวร์มันเป็นไวรัสก็ได้เรียกเป็นไวรัสก็ได้แต่ไม่ใช่ไวรัสที่ว่า double click ไฟล์แล้วทำงาน
อาครับ
อ่าเดี๋ยวโชว์ command ให้ดูหน่อยดีไหมโชว์ command หน่อยโชว์
ดีครับเป็นยังไงครับอาจารย์
command หน่อย น้องเปิด Windows Media Player แล้วมัน shutdown เครื่องใช่ไหม
ครับ อา
ใช่ค่ะ
ดูซิว่าเบื้องหลังการถ่ายทำเมื่อกี้มันจะมี command
กว่าจะ double click พอ double click ปุ๊บ อยู่ดี shutdown เองอัตโนมัติเลย
อ่าคนไม่ได้ทำอะไรเลยเครื่องมันไปเอง
ผมก็อยากรู้มันเข้ามาถึงในคอมเราได้ยังไงอาจารย์
อ่า มาดูกันเลยดีกว่าเนี่ย
นี่คือคำสั่ง
command มันจะบอกว่า เมื่อคนเปิดโปรแกรม Windows Media Player ถ้ามันเจอ process Windows Media Player เมื่อไหร่ ให้มัน shutdown เครื่อง ถ้าเกิดผมจะเปลี่ยน Windows Media Player เป็น WinWord ก็ได้ ถ้าผมเปลี่ยนเป็น winword dot exe ถ้าใครเปิด Microsoft Word มัน shutdown เครื่องเลย
อืม
WinWord นี่คือ
ก็แล้วแต่ WinWord คือ Microsoft Word
เหมือนกับเป็นคีย์สั้น ๆ ที่เวลาเขียน
อ่าคือชื่อโปรแกรมชื่อโปรแกรม
คำสั่งลงไปอ๋อ
ชื่อโปรแกรม Microsoft Word ชื่อชื่อโปรแกรมมันชื่อ
ครับ
winword dot exe หรือ excel dot exe powerpoint dot exe ก็แล้วแต่จะตั้งชื่อ
ค่ะ
ถ้าใครมาเปิดเมื่อไหร่มันก็ shutdown เครื่องหรือว่าอาจจะเอา action อื่นก็ได้ไม่ shutdown ก็ได้ ไปทำอย่างอื่นก็ได้ให้มันส่งไฟล์ออกจากเครื่องอะไรได้หมดเลยทุกอย่าง
อาจารย์คะ ตัวนี้คือแฮกเกอร์เขาต้องมาลงที่เครื่องอันนั้นเลยหรือเปล่าคะ
เอาแน่นอนแน่นอนเขาต้องมีการฝังตัวนี้ไว้ที่เครื่องแล้วแต่เราไม่พูดถึงจุดนั้น
ค่ะ
เราพูดว่าเขาฝังไว้เรียบร้อยแล้วเขาเหมือนคนเอาระเบิดเวลามาวางไว้แล้วเราไม่ได้พูดถึงว่าเขาเอามาวางได้ยังไงเราไม่เราไม่โฟกัสตรงนั้นแต่เรามองว่าเครื่องที่มีระเบิดเวลาลงอยู่ เวลาเราไปทำอะไรกับมันน่ะ ต้องระวังเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรหลังจากที่มัน ถูก ตั้งเวลาไว้แล้ว
อันนี้คือแค่ shutdown แต่ความจริงอาจจะยิ่งแย่กว่านี้
อันนี้คือแค่ shutdown แต่ทำได้ทุกอย่าง capture หน้าจอก็ได้
ค่ะ
อ่ะพอได้ไอเดียนะว่า ตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้าถึงเวลาเปิดโปรแกรมทำงานตามที่ต้องการเปิด Windows Media Player
ครับ
ไป shutdown เครื่อง นี่คือโชว์ที่เราเตรียมมา
คำสั่งแค่นี้นะ สามารถที่จะก่อกวนคอมพิวเตอร์เครื่องชาวบ้านหรือว่าเครื่องเหยื่อเขา
แค่สามสี่บรรทัดเนี่ย
อืม
ทำได้เลย
โอ้โหร้ายกาจจริง
อ่านี่คือเขาเรียกว่าเป็น logic bomb อย่างหนึ่งที่ทำให้ดู
แล้วถ้าไม่มีแอนตี้ไวรัส แอนตี้มัลแวร์มาสกัดกั้นสแกนดู
ก็เหนื่อยเหนื่อย เครื่องเราก็เหมือนไม่ใช่เครื่องเราแล้วเหมือนผีมาสิงเครื่องเราแล้วมันก็
ๆอืม
ทำงานมันเองเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปเล่นเครื่องคนอื่น
แล้วถ้าโดนเข้าไปแล้วล่ะครับอาจารย์
ควรจะเล่นเครื่องตัวเอง
มีวิธีที่จะเอาออกหรือเอาไอ้พวกนี้ออกไปได้ไหม
อ๋อมันก็จะมีวิธีการอยู่อืมซึ่งเราเตรียมไว้ละ
ค่ะ
นั้น
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องลองสักขีพยานครับ
อ่า เชิญเลยครับสักหนึ่งท่าน
มาเป็นเหยื่อของเราหน่อยอ่ะดูซิขออีกหนึ่งท่านครับ อีกหนึ่งท่านครับ ดูซิเดี๋ยวเราคอยดูกันว่าอาจารย์จะให้ทำอะไรอ่ามาแล้วขอเสียงปรบมือด้วย อ่า
อ่ะมาเลย
เราก็ยังอยู่กับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ
ก็ที่จะให้เป็น
อ่า
เอช อาร์ บริษัทแล้วกัน
อ่าสมมติเหตุการณ์เป็น
นะเป็นฝ่ายบุคคล
เอชอาร์บริษัท
คราวนี้มันก็มีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่งซึ่ง จะมีรายชื่อของพนักงานอยู่ แล้วก็พนักงานคนนี้ที่ ที่โดนไล่ออกไปเนี่ย ก็เราต้องการให้ เอช อาร์ เนี่ยลบรายชื่อเขาทิ้ง
อืม
นะแต่ตอนนี้มันจะมีไฟล์อยู่นะเดี๋ยวให้อาจารย์วัชรพลมาอธิบาย
อันนี้คือจอของน้อง
เรื่องไฟล์ต่างๆก่อน อ่าอ่าอาจารย์วัชรพลเปิดไฟล์ที่เป็นอ่าเขาเรียกว่ามีโฟลเดอร์ชื่อ staff file นะอ่ะเปิดไฟล์ information ต่างๆดูซิ information หนึ่งก่อนมีอะไรบ้าง อ่า information หนึ่ง information สอง อ่ะเปิดที่เปิดไฟล์ดิ information หนึ่งอ่าไม่มีอะไรเป็นไฟล์ที่เรานำมาทดสอบเฉยๆ นะเปิดเปิด name ดีกว่า name text name text นี่คือรายชื่อพนักงาน ปริญญา นะสันทนฤทธิ์นิพนธ์วัชรพลสัญญาอะไรว่าไป
ครับ
นะเราจะให้ลบ ชื่อคนที่ถูกไล่ออกไปแล้วสมมติสมมติเป็นเหตุการณ์สมมติบริษัท เอ บี ซี อ่าเอาชื่อธรรมดาก่อนไหมอ่าเอาลบชื่อเอาปริญญาก่อนเลยอ่ะสมมติปริญญาโดนไล่ออกอ่ะสมมติผมโดนไล่ออกเอาคนแรกเลย
ลบเลย
คนแรก
อ่าลบแล้ว save save ไฟล์ไฟล์ save อ่าเข้า
นี่ Control S ด้วย
Ctrl S อ๋อไม่ธรรมดานะ
อ่า
อ่ะปิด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  เปิดมาอีกทีนึง ปริญญาไปแล้ว มีอะไรเกิดขึ้นไหมเป็นไงไฟล์ information ต่างๆยังอยู่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่อ่ะโอเค คือคนนี้ไม่ใช่คนที่โดนไล่ออกไปที่เขาตั้งเวลาไว้
อ๋อ ก็ไม่เป็นไร
แต่มันมีอยู่คนหนึ่งเป็นมันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเป็นมนุษย์อวกาศคนนี้
เขาคือคนไหนครับ
อ่ะ คือคุณ แฮกเกอร์ของเรานั่นเองอาจารย์เป้งอาจารย์สันทนฤทธิ์ของเรานั่นเอง นะนี่สันทนฤทธิ์เนี่ย
คนนี้ครับคือคนต่อไปที่อยู่ใน blacklist
อ่าอ่าเราก็จะลบชื่อนี้ออกลบชื่อนี้ออก
ชื่อแรกเนี่ยนะคะ
เมาส์ป้าย flip
อ่า นี่ครับ
ลบเลย delete เลยแล้วก็ save ไฟล์นี้ save
save ฟาร์ม
save แล้วก็ปิดหน้าจอนี้
ต้องปิดใช่ไหมครับ
อ่าปิดหน้าจอนี้
ปิดแล้ว
ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับถามน้อง
อ้าว
อุ้ยอุ้ย
ไฟล์ หนึ่งสองสามหายครับ
นั่นไงฮะน้องสังเกตด้วย
อ่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวเขานี่ไปหมดเลย เขาลบเกลี้ยงเลย
โอ้แค่ลบใน
แต่โทษนะ
โน้ตเนี่ยนะ
เขาออกไปหกเดือนแล้วนะ
ครับ
เขาออกไปหกเดือนแล้วแต่เขายังสามารถเป็นผีกับบริษัทแล้วมาลบไฟล์ทิ้งได้
โอ้โห เจอแบบนี้เป็นไง
อืม
สุดยอดเปล่า อึ้ง อึ้งเลย โอ้โห
อันนี้นิดนึงนะ เราไม่ได้เล่นกลเราไม่ได้รีโมทมาที่เครื่องนี้นะ
ครับ ก็เห็นกับตาเลยครับ
แล้วเข้ามาลบนะเห็นกับตาไหม
ใช่ครับ
มันเป็นของมันเอง
นี่ขนาดไม่ได้ลบไฟล์ใดไฟล์หนึ่งออกเลยนะคือแค่ลบชื่อที่เป็นตัวอักษรเนี่ย
อืม
คนคนนี้ออกไปแล้วกดเซฟ
ใช่ ใช่ อืมเพราะฉะนั้นถ้าเจออะไรแปลกๆในเครื่อง ก็ให้เข้าใจว่ามันอาจจะมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่ในเครื่องก็ได้
อ๋อ
อย่าไปคิดว่าโอ๊ยผีหลอกต้องไปรดน้ำมนต์อะไรเงี้ยไม่ต้อง <laughs> เอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้มันถูกตั้งเวลาไว้ก่อนหน้า ซึ่งเราไม่รู้ไม่รู้เลยว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ครับ เขาเลยเนี่ย
เป็นแผนเขาเลย นี่ดีนะเขายังไม่ลบทั้งเครื่องนะ
นั่นสิครับ
ลบแค่สามไฟล์
อืม
ถ้าลบทั้งเครื่องก็ได้
อาจารย์มันได้ด้วยเหรอครับอาจารย์
ได้หมดทุกอย่างได้หมดทุกอย่าง
โอ้
แล้วแต่เขาจะทำไว้
โอ้การทำงานของเจ้ามัลแวร์ตัวเนี้ยนะ
ใช่ครับ
Logic Bomb มัน น่ากลัวจริงๆเลยนะครับอ่ะ
Logic Bomb ครับผมเอาละครับ ก็ขอบคุณน้องมากนะครับ
ขอบคุณมากครับเช่นกันครับอ่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
าไหนไหม โอเค อ่ะ
อ่า
ต่อมาครับ
คราวนี้เราต้องการผู้กล้าอีกหนึ่งท่านมา
ยังเบาไม่พออีกครับอาจารย์
ยังไม่พอมีต่ออีก
มีหนักกว่านี้อีก
มีหนักกว่านี้
part two part two นะเมื่อกี้
อ่ะ
part one
มีอีกครับ ขออีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคนครับชายก็ได้หญิงก็ดี
อ่าหนึ่งท่านมาแล้วโอ้คนนี้ โอ้คนนี้เขาจะขยับนานแล้ว
มา มามามา
น่ารัก
มา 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 มา
จะได้มีหลายๆคน
อ่า
คนนี้คนที่จะถามว่าเฮ้ยแล้วแล้วผมมาเจออะไรครับอาจารย์
ผมไม่ใช่อะไรครับ อ่ะถามเลยครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ชื่อบ๊อบบี้ครับ
บ๊อบบี้จากคณะอะไรฮะ
บ๊อบบี้บราวน์บ๊อบบี้บราวน์ผมบราวน์มาเลย
คณะวิทยาศาสตร์ครับสาขามันติ
วิทยาศาสตร์ มันติเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่ากลัวไหมกลัวไหม
กลัว
กลัวกลัวมากเราจะให้เขาเสียบเสียบ ยู เอส บี เคยเคยใช้ ยู เอส บี drive ไหม
เคยครับ
เคยเสียบไหม
เคยเสียบครับ
จิ๊บเคยเสียบเคยเสียบเคยเสียบหมูปิ้งแถว
แน่นๆเลย
แน่นเลยอ๋ออ่ะ
บ้านอะไรเงี้ยอ่าไม่เป็นไร โอ้นี่อาจารย์สันดาริศมาเองเลยแฮกเกอร์มาเองเลย
อู้มาเองเลยครับเนี่ยน่ากลัวจริงๆเลย
อาจารย์เอามาทำไมฮะตัวนี้อธิบายหน่อยจะให้อาจารย์อธิบายหน่อย
ก็อันนี้นะครับก็จะเป็น Logic Bomb ประเภทที่ว่าจะตั้งไว้ให้มันทำงานทุกครั้งที่เปิดเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา
แล้วผมขอนะขอขอขอ
ยู เอส บี อันเนี้ยนะ
ให้มันทำงาน
ทุกครั้งที่มีงานเปิดเครื่อง
อะไรอะไร
เปิดเครื่องขึ้นมา
ทุกครั้งที่เปิดเครื่องขึ้นมา
ใช่ครับ
ถ้ายังไม่ shutdown เครื่องยังไม่ทำงาน
ยัง
นี่คือเงื่อนไขของ Logic Bomb
อ๋อ
ไม่ shutdown เครื่องยังไม่ทำงาน เปิดขึ้นมาเมื่อไหร่แผงฤทธิ์ออกมาจากผอบออกมาอาละวาดทันที เราปิดเปิดเครื่องธรรมดาก่อนเสียบดีไหมดีไหม
ดีครับ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นครับอ่ะ
อ่ะปิดเปิดอ่ะน้อง shutdown เครื่อง
ปิดเครื่องครับ
อันนี้มันเหมือนแบบเนี่ยที่แบบ
อ่าใช้ restart นะ
เขาเรียกอะไรหม้อขังแม่นาคไว้อะไรเงี้ย
เอ่ออ่ะเป่ามนลงไป
อ่าเป่าใส่ไว้ก่อนอ่าใส่ไว้อันนี้ก็อันตรายมาก ดูไม่มีอะไรเลยนะ
มันก็แฟลชได้ธรรมดาครับ
อ่าแต่ว่ามันจะทำงานต่อเมื่อเปิดเครื่อง แล้วมันจะทำอะไรอาจารย์มันจะทำอะไร
เปิดเครื่องครับเปิดเครื่อง ก็อันนี้เราเอาเบาๆ คือว่าให้มัน pop up คำขึ้นมาพอ
แค่เบาๆเนี่
แค่
อ่า
ย pop up
เบาๆแค่
pop up
เด้งดึงขึ้นมา
ฮัลโหล
อ่าขึ้นมาสวัสดีอะไรเงี้ย
สวัสดี
อ๋อ
มันทำเองได้นะเนี่ย แต่จริงๆจะสั่งลบไฟล์ทั้งหมดในเครื่องก็ทำได้ทำอะไรก็ได้หมด เดี๋ยวมันจะหนักไปเดี๋ยวเครื่องนี้ต้อง format ใหม่เสียเวลา
เออขนาดนั้นเลยครับถึงขั้นทำลายข้อมูลเองได้เลยเหรออาจารย์
ขนาดนั้นเลย เราไม่ hardcore ขนาดนั้นเราต้องการ educate เฉยเราไม่ได้มาทำลายล้างอะไรอ่าดูนะฮะ ตอนนี้น้องผู้กล้าได้ restart เครื่อง shutdown แล้ว restart เครื่องเป็นไงฮะควรจะหาเครื่องที่มันเร็วกว่านี้มาหน่อย
มา
มาแล้วค่ะอาจารย์
โอเคเอามาแล้วอ้าว login ไหนดีฮะ
password คือ password
อะไรดีฮะ forensic อ่า
อ่าก่อนนะ
password password อ่าใส่เลย
ต่อ password เลยครับ
โอ้บอก password กันกลางงานเลยเนี่ยอ่ะ password ระวังนะระวังนะเกิดอะไรขึ้น
อ่าถูกต้อง welcome เข้าได้ปกติครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มีอะไร welcome ไหม
ก็ปกตินะครับ
ไม่
ยัง
ไม่มีอะไรเด้งขึ้นมา
ขึ้นอะไรเลยเงียบกริบไม่ขึ้นอะไร
ไม่มีนะคะ
เอาละถึงเวลาของน้องละ เสียบด้วยตัวเองเลย ระวังตัวนะ เดี๋ยวไฟดูดนะ
คือ
ให้เล่น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เสียบก่อน เอาเสียบเสียบ
เพื่อนแซวเพื่อนแซวเพื่อนแซวมีแซวนี่กำลังทำอะไรครับเนี่ย
เพื่อนใส่เพื่อน อาจารย์ก็จะเปิดเครื่องให้ดู
ก็จริงๆตัวนี้เวลาเราจะวางมัลแวร์ตัวนี้เนี่ยมันต้องวางในที่ที่เฉพาะนิดหนึ่งนะครับในตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ก็นี่เป็นตัวมัลแวร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ
อาจารย์จะเอาไฟล์ในเครื่องนี้
เอาจากเอาจาก
ไปวาง
ยู เอส บี ครับลง
ไปลง
ในเครื่อง
จริงๆเราจะทำให้มัน auto ก็ได้แต่ตอนนี้เราอยากให้เห็นการทำงานมัน
อืม
อืม
นะก็เลยทำให้ดูทำบนจอเดี๋ยวอธิบายเลย อาจารย์จะ copy ไฟล์อยู่ใน thumb drive มาลงในโฟลเดอร์ startup
อ่า
ซึ่งจริงๆเราจะทำเองเลยก็ได้
ครับ
เอามาลงในคอมแล้วนะคะ
อ่าแล้วลอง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 ดูข้างในที่ เอ็ม เอส จี ดอท แบต ข้างในมีอะไรอาจารย์ข้างใน edit ดู มันจะมีสคริปต์อยู่ว่าให้ไป greeting from acid hackers แค่นี้เองนี่เงื่อนไขที่ทำไว้ ถ้าเปิดเครื่องขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็ทำงานทันที
อืม ฝังไว้แค่นี้นะครับต่อไปอ่ะสมมติถ้า restart ขึ้นมาใหม่ปุ๊บ
ทำไว้แค่นี้อืม อ่า
มันก็จะเด้งดึงขึ้นมาเลย
อธิบายนิดนึงนะในความเป็นจริงเราไม่ต้องมานั่งก๊อปอะไรแบบนี้ นี่ต้องการจะโชว์ให้ดูเฉยๆว่า
อืมให้ดูภายในมัน
มันเข้ามาลงตรงนี้ได้ยังไงนะอ่าโอเคอ่ะคราวนี้น้อง restart เครื่อง
อ่า restart เครื่องอีกครั้งหนึ่ง
อ่า shutdown ครั้งหนึ่งอ่า
อ่า
ซึ่งความเป็นจริงมันอาจจะมาทางอื่นก็ได้เช่นคลิกลิงก์เปิด attach file อีเมล
อืม
มันมาได้ทุกทางเลยนะดาวน์โหลดไปเยี่ยมชมเว็บที่มันอโคจรรีรี
อ๋อ
refresh เว็บทีหนึ่งมาลงเลยก็มี
หรือแม้แต่สมมติกำลังเปิดคอมมาอยู่แล้วก็มีเพื่อนอยู่คนหนึงเป็นแฮกเกอร์อย่างเนี้ยแล้วก็แอบมาเสียบแฟลชไดรฟ์เราเฉยเลย
ได้ by ดาวน์โหลด ได้ อ่าแล้วเขาก็เดินไปเขาก็ไม่ได้มานั่งลากเลิกอะไรแบบนี้นะเขาสั่งให้มัน
ครับ
auto run แล้วมันก็ copy อะไรของมันเอง
รอ welcome แป๊บหนึ่งนะครับมาแล้วนี่ไงฮะขึ้นอย่างนี้เลยพอเปิดเครื่องปุ๊บ
เนี่ย getting from เอ ซิส hackers ครับผม
ขึ้นมาเลยนะคะ
โอเคขอบคุณบ๊อบบี้มากครับอ้าวเชิญนั่งที่
อาจารย์อยากรู้วิธีป้องกัน
คือสั่งทำลายไฟล์
Logic Bomb ค่ะว่ามันทำยังไง
อ่าวิธีป้องกันก็ต้องดู ซี จี อีกแผ่นหนึ่งอ่านี่คือวิธีการป้องกัน
ค่ะ
Windows Update
อืม
ครับ
นะซึ่งทุกคนเนี่ยที่บ้านเปิดดูได้เลยตอนนี้ Windows Update จากนั้น Firewall มันจะมี Windows Firewall มา Antivirus มี Windows Defender มา ของฟรีทั้งหมดที่มากับ Windows เนี่ยเราเอามาใช้ให้หมดเลย
จริงถ้าซื้อให้ถูกลิขสิทธิ์แล้วเอาใช้งานจริงๆนี่คุ้มค่านะเขามีทุกอย่างป้องกันช่องโหว่อัปเดต plug-in patch
ก็ใช้งานได้ดี ใช่ในระดับ หนึ่ง ในระดับหนึ่ง
แต่ว่าต้องคอยอัปเดตด้วย
ต้องคอยอัปเดต จากนั้นก็การดาวน์โหลดไฟล์เนี่ยเราไปดาวน์โหลดไฟล์ที่โหลดไม่ได้เพราะว่าบางทีเราเข้าบางเว็บมันให้เราดาวน์โหลดนู่นนี่นั่นให้ save ไฟล์มา run เนี่ยเราก็อย่าไป run เราต้องระวังนะคือเข้าเฉพาะเว็บที่มันน่าเชื่อถือนะแล้วก็สามตรวจสอบไฟล์ด้วย VirusTotal VirusTotal เนี่ยมันจะเป็นเว็บ
โอ้อันนี้นี่ไม้ตายเลยผมชอบมากเลย
อ่าชื่อไวรัสโททอล ดอท คอม คุณท็อปเคยนำเสนอไปแล้วก็คือเอาไฟล์ที่เราไม่ชัวร์เนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
อัปโหลดขึ้นไปให้มันสแกนก่อนนะว่าเป็นไวรัสหรือเปล่าจากนั้นสุดท้ายก็คือตรวจสอบ hash ของไฟล์
Hash คืออะไรคะอาจารย์
อันนี้เราต้องทำให้ดูละ
อืม
นะมันเป็นเรียกว่าการ checksum ของไฟล์คือไฟล์ไฟล์หนึ่งเนี่ยถ้าเราเอาสมการ math อะไรไปใส่มันสักอย่างหนึ่งมันจะมีค่าออกมาค่าหนึ่งเขาเรียกย่อยมันย่อยไฟล์นี้ออกมาเป็นค่าค่าหนึ่งไอ้ค่านี้แต่ละไฟล์ในโลกนี้จะไม่ซ้ำกันเลย
คือต้องไปเช็คที่ตัวไฟล์นั้นๆ
ใช่ใช่คือแทนที่จะต้องขนไฟล์ไปเช็คทั้งไฟล์แต่เราแค่
อืม
checksum พอ Checksum พอไม่ต้องขนทั้งไฟล์เพราะว่าไฟล์นึงเนี่ยบางทีมันใหญ่ ไฟล์เป็นเมกสิบเมกก็มีแต่
ครับ ใช่ครับ
hash เนี่ยแค่ร้อยยี่สิบแปดบิตแค่นี้
โอ้
นิดเดียว เพราะนั้นมันจะเช็คได้ไวมาก
ครับ
คือถ้าสแกนตรงๆกับไฟล์เนี่ยอาจจะรอไปชั่วโมง แต่ถ้าใช้ hash เนี่ยวินาทีเดียวออกเลย
อืมเข้าท่าครับอาจารย์สี่กฎเหล็กวิธีป้องกันนะ
มันจะไวมากเข้าท่ามาก
ให้คุณผู้ชมได้
อ่าแต่เดี๋ยวเรื่อง hash เนี่ย
ค่อยๆลองดู
ต้องโชว์ให้ดูว่ามันทำงานยังไง
โอ้
เราเปิดให้ดูเลยดีกว่า
อันนี้คืออะไรคะอาจารย์
นะ hash เนี่ยคือการ checksum ไฟล์
ค่ะ
เพื่อจะเอาลักษณะเฉพาะของมันออกมา
อืม
นะซึ่งดมการกาเลมาแล้วเนี่ยเขาจะใช้อัลกอริทึมเรียกว่า เอ็ม ดี ไฟว์ Message Digest นะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันจะมีอัลกอริทึมอื่นนะเช่น SHA เอส เอช เอ วัน เอส เอช เอ ทู เอส เอ ที ก็มีละ
แต่วันนี้เป็น เอ็ม ดี ไฟว์ใช่ไหมคะ
เอ็ม ดีไฟว์ พอละ เป็นยอดนิยมแล้วกัน top hit ยอดนิยมลูกทุ่งมาตรฐาน
ครับ
นะ เอ็ม ดี ไฟว์ เอาง่ายๆเดี๋ยวเราจะเอาไฟล์เนี้ยเอามา run ดูไล่มาลองเช็ค checksum เมื่อกี้นิ้งถาม checksum คืออะไร ต้องทำให้ดูอาจไม่รู้จะอาจารย์ไม่รู้จะอธิบายยังไงทำให้ดูเลยดีกว่า
ดีเลยค่ะ
แล้วทุกคนจะได้ถึงบางอ้อพร้อมๆกันนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมีไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่ง
นี่คือแฮกเกอร์กำลังทำอะไรอยู่ครับ
คือสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งชื่อ tester
.txt
อ่าไฟล์นี้พิมพ์คำว่าอะไรก็ได้ hello world แล้วกัน hello world
ภาษา basic ของนักโปรแกรมเมอร์เลยนะครับใน
อ่าโปรแกรมเมอร์จะรู้จักดีอ่ะเซฟไฟล์นี้ แล้ว run เอ็ม ดี ไฟว์ กับไฟล์นี้อ่ะทำเลย เดี๋ยวนี้ณบัด now
เซฟเสร็จแล้วปิด แล้วก็กด
อืม
double click เหรอครับ หรือว่าไง จับมันย้ายเข้าไปอยู่ในไฟล์ exe
อ่าก็คือเอาไฟล์ tester เมื่อกี้ใส่เข้าไปใน เอ็ม ดี ไฟว์ มันก็จะคิด checksum ออกมาให้ดู
อืม
อันนี้เหรอครับยึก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 เนี่ยนะครับอาจารย์
ผมก็บอกอ้าว เอ๊ะเมื่อกี้ hello world
นี่มันตัวเลขอะไรคะเนี่ยอาจารย์
ทำไมมันกลายเป็น ซี เอฟ บี สี่หนึ่งสามสี่เจ็ด ตรงนี้มีความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต
ค่ะ
นะอันนี้คือ character ส่วนตัวส่วนตัวของไอ้ไฟล์นี้ tester จุด text จำไว้นะว่าเริ่มด้วย ซี เอฟ บี ซี บี เอฟ
ซี บี เอฟ
สุดท้ายจบด้วย สามห้าหนึ่ง เลขท้าย สามตัวเอาไว้เอาไปแทงหวย
อ๋อ
สามห้าหนึ่ง
งวดหน้าได้
ที่อาจารย์เคยบอกให้สังเกตหน้ากับหลังอะไรอย่างนี้ไว้ใช่ไหม
ใช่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  แต่ผมก็เลยบอกว่าถ้ามีใครมาเปลี่ยนไฟล์นี้แม้กระทั่งไบต์เดียว ค่าตัวนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไป
เป็นทันที
อ่ะ hello world มีตกใจสองอัน ลบตกใจไปอันหนึ่ง
ครับ
ให้เหลือ เปลี่ยนยัง
เป็นแล้ว
เปลี่ยนแล้วอ่ะ ดูซิ แล้ว checksum มันใหม่ ลากมาทับใหม่รอบนึงอ่ะ เมื่อกี้เลขท้ายสามห้าหนึ่งเปลี่ยนเป็น
มันต้องเปลี่ยนแน่เลยอ่ะ
เปลี่ยนแล้ว
ดี แปดซี
ดี แปดซี
อ่านี่เลยบอกว่า
อ๋อ
ไฟล์ทุกไฟล์ในโลกนี้เมื่อเอามา checksum มันจะให้ค่า string ชุดนี้ออกมาชุดหนึ่ง ซึ่งไฟล์หนึ่งให้ค่าหนึ่ง
ค่ะ
จะไม่ซ้ำกันเลย จะนานๆทีที่สองไฟล์ต่างกันแล้วจะให้ค่าเหมือนกัน
โห
มีนะเขาเรียก collision แต่เราไม่ไปลึกขนาดนั้น เอาเป็นว่าไฟล์หนึ่งให้ค่าออกมาค่าหนึ่ง เพราะนั้นไอ้ค่านี้แหละคือค่า checksum ที่เอาไปตรวจสอบว่าเป็นไวรัสหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดผมเป็นแลบป้องกันไวรัสแอนตี้ไวรัส
อืม
ผมเจอไฟล์ไวรัสใช่ไหม ผม checksum มันไว้
ครับ
แล้ววันหลังผมไปเจอไฟล์นี้ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้
ก็จำไว้
ถ้า checksum แล้วมันตรง
ใช่เลย
ก็บิงโก แปลว่ามันคือโปรแกรมไวรัสแค่นี้
อ๋อ อืม
ง่ายนิดเดียว
โอ้ นักโปรแกรมเมอร์เห็นแบบนี้แล้วนี่
นะ
ผมเชื่อว่า รับรองว่าไม่เคยเห็นข้อมูลจากที่อื่นมาก่อนแน่เลย
อ่านี่ไง
โอ้
เอ็ม ดี ไฟว์ value มีค่านี้
อันนี้นะคะ
เราสามารถเอาค่านี้ไปใส่ในไวรัส
เนี่ยอี สามแปด
total ได้
ตรวจสอบได้
อ่าอ่าเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ เอาตัวนี้ไปเข้า VirusTotal ได้ นะ
เรา VirusTotal ก็เห็น
คือเอาค่าเนี้ย VirusTotal เนี่ยปกติคุณท็อปโชว์มากี่โชว์คุณท็อปก็เอาไฟล์ไปใส่ให้มัน
ใช่ฮะ
อ่าแต่จริงๆไม่จำเป็น
อ้าวแล้วทำยังไงครับอาจารย์
อ่าเอาค่า เอ็ม ดี ไฟว์ เมื่อกี้ไปใส่ให้มันก็ได้
รับเหมือนกันเหรอครับค่าเอ็ม
มันรับมันรับแล้วมันรู้ด้วย
ดี ไฟว์ เนี่ยนะ
ซึ่งเราใส่ไปเนี่ยเราใส่ hash ไปเมื่อกี้นี้อ่าเอา
อ๋อ
hash เมื่อกี้ใส่ไป
อ๋อครับครับอ๋อนี่ไงมี hash ยู
อ่าเห็นไหม
อาร์ แอล domain
ฟังก์ชัน search เนี่ยคุณท็อปยังไม่เคยนำเสนอ มีแต่ ยูอาร์
อืมใช่ใช่กับไฟล์
แอลกับไฟล์ อ่าแต่ search เนี่ยเราเอาเราเอาเนี้ย copy hash ตัวเนี้ยเอาไปใส่ดูที่อ่ะลองดูเอา
อ๋อ
mark มันอ่า mark มันเลย ถึงสุดอ่ะแล้วก็ copy copy เสร็จเราก็เอามาแปะตรงนี้
วาง
Trace
อ่านี่คือค่า hash อ่าเราก็สแกน search เลย ถ้าถ้า hash ตัวนี้เป็นไวรัส
มันต้องฟ้องเป็นอันนี้ใช่ไหมอาจารย์เอ็มดี
มันต้องฟ้องแล้วอ่ะกด search เลย
ไฟว์ อะไรไม่รู้ใช่ไหม
เนี่ยมันไม่เจอ เพราะไฟล์
อ้าว
test เมื่อกี้ hello มันจะเป็นไวรัสได้ยังไง
นั่นสิครับ
อืม
เออมันก็ไม่มีไงก็ถูกต้องแล้วก็ถูกแล้ว แต่ถ้าเราไปเจอไฟล์บางไฟล์แล้วค่ามันไป
อ๋อ
search แล้วมันแดงเถือกเลยเนี่ย ก็แปลว่าไฟล์นั่นแหละเป็นไฟล์ไวรัสเป็นมัลแวร์
เคยใช้ไหมเคยใช้ไหม VirusTotal เคยใช้ไหมไม่เคยนะจดเอาไว้เลย Virus Total
โหลดเลยโหลดเลยไวรัส Total
เช็คได้เยอะเลยนะจริงๆนะไวรัสจากไฟล์จาก
เช็คได้เลย
ยู อาร์ แอล จาก hash แบบนี้นะครับนี่คนที่เรียนไอ
ได้หมดเลยครับผม
ที นี่ต้องจำไว้นะ ถ้าดูไม่ทันก็อย่าลืมนะย้อนหลังไปดูในคลิป YouTube The Hacker TV นะครับ
ใช่ค่อยๆค่อยๆดูก็ได้นะ playback ได้
ใช่
YouTube เราดูได้
อ่า